สบายดีท่านสบายดีแล้วตอนนี้เรากำลังจะออกจากฐานที่มัน <laughs> ไปสู่หมดแล้วสนามรบของผมนะ มันนี่จะเป็นอยู่ไสเน่เนาะบ้านได้
ดงนกเคน
ดงหนองแคนเมืองโฮง
ดงน้องแค้นกลับบ้าน
เมืองโฮง
เนี่ยก็
เมืองเมืองโฮง
เมืองโฮก
เออเมืองโฮงเป็นเมืองเมืองเก่า
<laughs> ไกล เอาเอาไปไปทางไหนนี่ซ้ายหรือขวา
ใช่
ไปใส่
เออซ้ายโอเค จากกิโลเมตรต่อจากนี้ไป
ระดับอ่าสามสิบกว่า
สามสิบกว่าลักบ่
เนี่ย
โอ้เสีย speed ก็ speed ได้ก็ speed เลย อ่าสามสิบกว่า
สามสิบกว่าหลัก ส้มวิวส้มวิวไปเรื่อยๆเนาะหัวหน้าเนาะเบิ่งปลาโคกก็ยังไปนำนะ
ตื่น เต็มที่เต็มที่
อ่า
ตื่นแต่นั่นหกโมงยังพูนหากแต่ว่านั่นค่าโพสค่านั่นนั่นโหลดวิดีโอขวาได้ใส่ซื้อเลยบ่
ซื้อเลยจังไปเลี้ยวโรงเรียน
ซื้อเลยนะ
โอเค
ไปซื้อโรงเรียนแล้วไปเบิ่งขวา
ตื่นแต่พุ่นนะตื่นของโมงปลุกอีกเนาะบิวเนาะแต่เสาพุ่นน่ะพากันลุกๆว่าซั่นเด้มันยังสิบกว่านาที
โอ้ ไปผมว่าแต่ห้าโมงเขาอีพอลุกดึงข่าวแต่สี่โมงโอ้นอน
นั่นแหละ <laughs> แต่ว่า
ไอ้เราวะ
ค่าเฮ็ดในเวียกในออนไลน์ดิต้องมาโหลดมาหยังไงล่ะ
ว่า นอนอยู่เฮือนเทิงมันมันเราแจ้งแล้วมันบ่ดีพักกระตู้ยังเนาะ
ลงข้อมูลในกลุ่มมันบอกจะว่าที่ทีมงานเพิ่นมาส่งถามว่านั้นได้นอนอยู่บ่ทันแล้ววะ
อืม
โอ้ยยังลืมไป
พากันนอนอยู่บ่นะ
เฉพาะบอนเปิด
เน่นี่
เออ
ฮะ
เปิดแน่ตัวนี้
เอา ทำเพิ่นเพิ่นว่าได้นอนอยู่บ่ทันแล้วว่าโอ้ตื่นแต่ดึกว่าซั่นหาวเขาว่า <laughs> หาวตื่นมาว่าก็ตื่นแต่ดึกเลย ปานนั้นยังบ่เท่ากับปานนั้นหัวหน้าสิวางโอ้โต ตื่นมามาฮอดแต่เช้าอีกอันเฮากำลังสิอาบน้ำ
ว่า
เกินไปนะครับท่าน
อืมสุดยอดอีหลีจังว่ะไปบอกว่าบิวเอ้ยเจ้ากลับเมื่อปักเซ่จะบื้อเราดอกเมืองสด
โมเมนโมเมนพาวเวอร์ธรรมดา
ไปบอกว่าเตรียมแต่หกโมงแล้วมา
ตอนนี้ซ้ายหรือขวาซ้ายเนาะ
ใช่ใช่
สายได้ว่ะดิ
โอเค โอเค
ถ้าเราคิดว่าซอฟต์พาวเวอร์มันบ่แม่นเด้อ
จะว่าเจ้าเตรียมโลดก็จะว่าบื้อแต่แนวเรื่องเล่าเรื่องสดน้ำบุหรี่นะเจ้าเมื่อนี่
เอามานี่ทีมงานมุงชนเขาเนาะลุยแต่เช้า
ด้วยถึงเจ้า
คนว่านี่ยังช้ายเลยนี่ฮะ แต่ละมือปกติว่าบ่ให้ตะเวนขึ้นได้คนว่า
เออ โอ้ ตามกฎเนาะ
มาหอดบ้านเอออันนี้ยังช้ายคนว่าทีมงานนั่น
หัวหน้าของการกสิกรรมเพิ่นมาถาเอา
ผมก็ถามแต่หกโมงโอ้คนว่า
โอ้
สุดยอดเลย
ได้
บางบริษัทบริษัทเจ็ดเจ็ดจุดลง
ไปแต่บ่ได้
เออ
ไปแต่พาแจกหมาก
ไปซอยบ่ได้ได้ซับนี่ฮอดเลยได้ซับนี่ฮอดจุดแหละ
เออ
นี่ทั้งบ้านมันก็โทษน้ำไปหอดใช้แล้วหอดใช้แล้ว
ส่งพนักงานลงตัวปับปับปับ
สุดยอดเลยยังวะ
งานพัดโคลาวเขากำลังเดินทางเนาะไปจุดหมู่ไม้ป่าไม้บ้านน้ำนงแก้มคนว่า
ต้องถามว่าสู้ไม่สู้นะสู้
ครับ ครับเมื่อปากเซ่นี่มีเรื่องเราเป็นสตอรี่หลายเติบแหละ
เดี๋ยว กำว่าบางเช่นี่มี
ความเอาใจใส่ของภาครัฐ
คนที่แต่งเรื่องเป็นละครเลยว่าครบสดครบสดคนว่า นับไปบ้านนี่ที่ละ ที่จักหน่อยพอว่าน้องเว้นว่าโอ้ เก่า
นั่งฟังยังเอาใจใส่อีก
นั่งฟังคือผู้ใหญ่วะ
เอาวันนี้เจอกันจุดหมายปลายทางเดินทางแต่เช้าเลยเนาะ
บ่น้องเบนเขาเคยในนี่ได้โครงการน่ะสุวรรณมิตรไปแหละนี่ยังได้เด็กหน่อยเขาห่วมเด้
อืมเป็น
เขาเลยเคยเลยหมอเอ็ด
เออเขา
มันเป็นประสานงานให้หมอเอ็ดตะกี้ได้
หนังฟังเนาะ เออหมดอันไหน
โอ้
เออเขามีเงินเดือนนี่กินเดือนหนึ่งสี่แสนตะกี้
วันนี้เด็กหน่อยเขาก็เลยเคยเนาะ
เออประสานงานเด็กหน่อยเขาเคยเด้
เดี๋ยวพ่อมา เดี๋ยวพ่อมามันก็แลนขี่รถจักรไปเอิญคนนั้นคนนี้มาเลย
อ่า อ่า
อืม
โอ้ยเขาเที่ยวไปเฮือนมันตะกี้สิหน่อยบ่ เขาก็เฮ็ดเวียกกสิกรรมว่าเว้าเรื่องมันเข้าถึงเงินเด็ก เด็กมันกินอาหารหยังก็เว้าเรื่องปลูกผัก
ส่วนได้เด็กหน่อยมาฟังเขาก็หยอกกันนะเคยอันนี้เด็กหน่อยนั่งฟังแบบแบบตั้งใจ
นั่งฟัง
เขา เขาเคยได้นั่น
ซ้ำกับผู้ใหญ่
อืม
นั่งเป็นระเบียบเงียบหัวเงี้ยก็จะได้
<laughs>
โอ้
ก่อนเด็กได้เป้าหมายโครงการสู้เป็นหยังเป็นหยังก็รายงานให้เขาด่วนเลยได้เจ็บท้องไข้หยังต่างเขาช่วย เออโครงการเด็กเว้ย หมอแอดไปบอกมันละรู้มาแล้วดิบัดนี้เคยเลย
อืมเขาเขาเขาจักว่ามันยังเนาะ
เนาะ
จักแหละแต่ก็ว่าเวียกกันเกษตรกรแหละเขาสิว่า
เอาจะสักจะจะภาพกันเบิ่งบ่นี่ เออจอดเอาภาพก่อนได้เอามา
มามา
ใช่ละบิว หนึ่งสองสาม อันนี้ตายแล้วนี่ อืม โอ้เจ๋งจังปังเลย
<laughs> ยังแจ้งอยู่ปกติแต่แต่ตะเวนมาทันได้ขึ้น
อ่าเห็นสิละ อืม มันมันถ่ายออโต้ดิเพราะว่า
เออขายประตู
ถ้าตัวยกมือปุ๊บก็ถ่ายปั๊บนะ
มาเอาก็
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
กำลังบอก กำลังบอกวิวว่าไปอาบน้ำไหมหกโมงถึงนั่นละมาได้ป่ะประธานกำลังขี่ยางของน้ำมา
นี่กำลังตีกาแฟแล้ว
สุดยอดอะไรเนาะ จังสี่แม่มันจะมีเรื่องเล่าเลย เจ้าคงบอกว่าเจ้าบอกว่าเป็นหยังนั่นประธานพรรคของเราจังเลือกเราว่าซั่นมันต้องด่าเลยมันคนมีวิญญาณในหั่นโลดนะ อ่าสุดยอด
โอ้พอลงเมืองภาคใต้
เตรียมมานะ
ภาคใต้ก็ไปใส่อีก
จะไปบอกเลยเจ้าพ่อปนหนีว่าสิเป็นใหญ่เป็นโตจักว่าเด้อ <laughs> มึงเขาแม่เลยเนาะ
วิบางม่วงบางม่วงมันศีรษะเนาะตะเวนคืนเลยไปเลยได้
เขาจะมีนั่นอันน่ะ เสื้อให้ตัวแทนเท่านี้ที่ว่าบริษัทไม้ไหวนี่คนละสองโตสิมีแบบนี้ให้ตัวหนึงแล้วก็แบบบ้านตัวหนึง
โอ้
อ่า
ซื้อเขานี่วะเขาลงนี่ได้เนาะ
มีบ่เข้านี่บ่
บ่ได้ไปพี่ได้ทางดีกแล้วนี่ซื้อ
บ่ แล้ว
เออ
ว่าอยู่เจ้าเจ้าเจ้าจะพาคนเบียงเบียนเด้อ
เสียแบบนี้ เสียแบบนี้แล้วก็เสียแบบหมู่บ้านนี่
โอ้ ทำไมเนี่ย
ฮะ
เจ้าจะพาคนไปที่แทนได้เหรอ
ทางไปไห้ไปหน้าดอก
เออ
เด็กนี้เลยนะ
ทางไปอันดินมาไว้บ่นี่
ไอ้หน้าตากาศแถบนี้เนาะ
อืม
ต้นไม้ใหญ่หลายดี แถวข่อยเบิดน่ะ
โอ้
เพราะว่าเขาเอาไม้จากไร่นาเขาเองมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซาน
เส้นทางเดินเนาะ
ใหญ่เลยเด้
ตอนนี้เฮากำลังมาอีกหมู่บ้านหนึงซะเนาะ
ซุ้มใหญ่สุดได้อยู่กลุ่มเบิ่งคือซุ้มเลย
จุ่มจังไว้ลำไส้
กำลังสนทนากันเรื่องส่งปุ๋ยกันอยู่วางแผนส่งปุ๋ย
ซุ้มนั่น
สิบห้าตันสามสิบตันนี่
วางแผน ทองแผนเอาถ่านมาขายพอ
เอาถ่านมาขายพร้อม
ขึ้นอันเดียวเดี๋ยวนกสองโซ่แล้วมาเรานี่มวยเชี่ยน้ำมันเลยนะเนาะ
<laughs> เนาะ เอาเอาแบบว่าคุ้มค่าเนาะเนาะ
ต้นต้นไม้ใหญ่หลายอีหลี
นี่เพิ่นมาจังหัน
โอ้ยเลิกจังหันแล้วบ่ไม่ออก
อ๋อ
อืม
มาประชุมเด้อ
ตะแรงลงมาร่วมด้วยตะแรงทั้งบ้านแจ้งเลยบ่
ลงมาร่วมเด้อเอาปุ๋ยเด้อปุ๋ยของแจกของแถมเพิ่น
ในบ้านมันแจ้งแล้วบ่
โดย
บ่ายโมงลงมาร่วมได้เด้อตอนบ่ายโมง
มาได้ผู้หญิงมาได้ผู้ชายมา
มาเอาของไปท่อง ใส่เด้อ อืม หากหลายบ้านเพิ่นเป็นตาหักตัวแต่ละคนแต่ละคน เออทางสวรรณเขตนี่วะ มีเรื่องเล่าเรื่องหยังมากมายอีดีทางมา <laughs> อ้อผู้เฒ่าก็เป็นตาหักผู้แก่ก็เป็นตาหัก คักตัว
เล็กหน่อยก็เป็นตาฮัก
เออ
นั่งกระเปาะแต่แม่
เบิ่งบ้านก็ เขาเอาร่องโทรศัพท์อยู่แต่บัตรมาส่งน่ะบ่รู้จักผู้ชอบ
อยู่ต้นนั้นใด
ฟังแล้วว่าเออ
ต้นนั้นเนาะ
ฟังแล้วว่าแล้วว่าคันบัตรเจ้ามาส่งเขามีเงินฮอดชามเขาเอามีติเรามีเขาถือว่าเผื่ออยู่เราเรา
แม่ เขาบอกเปิดใจ
อืม
เราเราบอก
อีหลีเว้าบ่ซีแท้
เออ
อืม
ว่าไปว่าเราเว้าแบบ
บ่แน่เบิ่งนั่นเว้าแบบ
เนี่ย
จริงจังอะ
เว้าแบบเปิดใจตอนนี้เขาบ่ทันมี
เออ
หากแต่ว่าเฮาเฮาเว้าว่าเออจะจองไว้ก็ได้เดี๋ยวเพิ่นมาส่งเฮาจองไว้
เออ
ทั้งเว้าทั้งใจไปนำ
เฮามีซื้อเฮามีแนวอยู่
เออ
เฮาเว้าแล้วแบบว่าเว้าแบบเปิดใจซะเฮาโลดนะแบบ
เขามีเงินเพิ่มจะ
เพิ่นเล่าแท้
บ่มีตอนนี้
มีถือมาเรืออยู่บ่แล้ววะ
เล่าแท้เลยเนาะ
เจ้าจะเบิ่งว่าถ้าเป็นจังซี่นี่คันตามเฮาเปิดตลาดมาแต่ลาวใต้ขึ้นมาฮอดคุมื้อความมั่นใจเฮาน่ะ เฮาอยู่ตลาดได้เบิด
แม่น
ทั้ง
เสือ
เตรียมเติบโตโลด
อีกสองสามปีเป็นพระเอกแล้วนะ
เห็นบ่
เว้ย
เห็นบ่คือถ้าแม่ยังพูดถ้าแม่พูดเอากาแฟ
เตรียมมานะหัวหน้าสิวางกับหัวหน้าสุริยะนี่
ตอนนี้ตอนนี้เขาบ่ทันมีเงินแต่ว่าเขาเขาบ่มีเงินหักหักแม่นี่อยากได้กาแฟนี่
เออ
แม่สิยืมเอาก่อนเด้อได้แม่ แม่แม่ยืมเขาก่อนก็ได้แต่บ่ได้เอาอันหนึงให้
เออ เป็นตาฮักจังว่าคนบ้านเพิ่น
ได้ได้ยืมเงิน
พอลูกเรายังลงไปหาป้าแล้วอ่ะ
ผู้อยู่ทางหลัง
โอ้ประมาณ
แม่บ่ได้ถือมา
อืม
บ่ายเนาะ
เออ
ประมาณบ่าย
แม่บ่ได้ถือมาแม่ยืมก่อนเด้อเนาะ
บ่ายมื้อนี้ นั่งถามมื้อนี้ก็สิไข้กว่ามื้อวานนี่อยู่
พอบ่ายคันเฮาเมื่อยังบ่คำแม่บ้านต่อไปก็ได้
พบ
หนักง่ายเป็นนัก
แม่นเด้อ
บ่ง่ายเนาะบ่รวมอันหนึ่งติ
โอ้สบายดี
เพราะว่า
สบายดีสบายดี
สบายดี พอบานมันติ
ถามมันมันยิ่งเขาว่าโอ้ในบ้านประธานเพิ่นแจ้งแจ้งเลยได้ว่า
เออสบายดีจ้ะ
มาเด้อว่ามาห่วมมีของแถมพร้อม
เนาะ
เป็นบริษัทปุ๋ยเคมีอินทรีย์ เพิ่นมาเปิดมาเปิดตลาด
เขาก็มาแต่ดงน้องแคน มาเปิดตลาด
จำหน่ายว่าซั่นซะเปิดจำหน่าย
ให้พ่อแม่พี่น้อง
ว่า ในรอบนี้ได้สิบบ้านทั้ง
ลองเปิดใจใช้
องค์การเกี่ยวข้องไปเลือกให้เป็นหยังจึงมาใกล้ปานนี้นะ
ผลิตภัณฑ์ ปุ๋ยของบริษัทเนาะ
พอเป็นมุมหนึ่งของอ่าเมืองชนเด้ที่ที่เป็นบ้านของเมืองแก้ของวง
มา มาร่วมกับพ่อบ้านเพิ่นก่อนเนาะ
เฮาก็บ่ไปอีกดอกไว้น้ำเพราะว่ามาเปิดจุดนี้แหละ
ตามขั้นตามตอนตามกฎหมาย
แน่นอนคนทางนั้นเขาทำหูเนาะ มาหาตัวแทนพวกทานในสองบ้าน แล้วต่อไปจึงเป็นไปทางทางไวโคกลำควายอีก ได้อีกสิบบาท
อืม
ก็เป็นการเลือกจากของการเกี่ยวข้อง บางคนเข้าใจว่าที่ใกล้มาหลายบ้านก็แม่นแต่บ้านที่ใกล้ก็ ก็สินำใส่สินค้านำเพิ่นแต่ว่าก่อนหรือหลังก็เบิ่งไปตามระยะของมัน โลโก้ข่าวเลยเนาะ
อืมแต่เช้าได้แจ้งแล้วแต่เช้ามีแต่สิคันว่านั่น
บ่ายโมง
รวมแล้วก็สิเอิ้นเข้าลง
เอิ้นเอิ้นนำก็ได้เด้อในบ้านเด้อ
เออ
ประมาณบ่ายโมง
เอาอยู่ไสในบ้านเอาอยู่นี่บ่หรืออยู่นี่
ๆอ่าแล้วแต่เขาลงก็ได้เทิงก็ได้
เด้อ เบิ่งตามโมงเนาะอย่ามันฮ้อนเนาะ
อ่า
คันฮ้อนเพิ่นก็บ่อยากนั่งด้นเด้คนเฮา
สองจุดนี้เลือกเอาโลนอกว่าซั่นซะ
อืม
ทีมงานเอาเลือกเอาโล
แม่น
มีอยู่หั่นบ่นะที่มันเป็นโฮมคำว่ามันนั่นน่ะ ก็คันมาอยู่เทิงมันมันต้องร้อนแน่นอน
แม่นเป็นตาดาดนะ
เออเพราะว่ามัน
ก็สิเอาเขาเที่ยงเท่าก็ดิ เขาห่อเขามกนั่นแหละ กินนี่แหละ
เพิ่งอยู่เทิงก่อนว่าประชุมได้บ่ หรือฮ้อนบ่ อยู่นี่ก็พอได้อยู่ได้ล่มล่มลวง
อ่าได้อยู่แล้ว
ได้อยู่ล่มลวง
ฮ้อนแล้ว
โน่ น่าจะแม่นอยู่เทิงพี่แหละ ล่มลวงดีบ่ฮ้อนบ่เอา
บ่ฮ้อนนะ
โดย อืม ที่เราก็เอาสาดยังมาปูให้เพิ่นนั่ง แล้วก็ตั้งใจ ต่างๆขึ้นมาอยู่ตรงนี้ลมพัดดี โอ้คักหลายคักหลาย แหม่ทางบ้านเพิ่นเพิ่นประกาศโทรโข่งไปเพิ่มเติม เสียงโทรโข่งดัง เดี๋ยวพ่อบ้านเพิ่นกำลังประกาศโทรโข่งเพิ่มเติม
อาหารบ้านหน้า
เนี่ยโทรโข่งโทรโข่งสิเสียงพุ่นน่ะ เสียงแจ้งเด้อ
อารมณ์
นั่น
อารมณ์สองสาม
ใส่ไข่หมดแดง
เออ เดินเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าทาง ทีมงานเป็นไงเดินทางมาฮอดวัดแล้วเนาะเออรอท่าอยู่วัด เดินเนาะแต่ละครอบครัว เนาะทุกหน่วย ปกทปกตเฒ่าแก่ในผู้คณะการปกครองทุกภาคส่วนเนาะลงมาเต้ารวม เนาะมีหยังก็มาปรึกษาหารือกับเพิ่นเนาะว่าเพิ่นสิว่าจังไดเฮ็ดจังได
โรงพยาบาล
มีหยังแหน่
เออนี่คือหน้าเวียกท่านของเมืองชนบุรี
เนาะ เออก็มาโอ้ร่วมนำกัน
ชัดเจนเด้อท่าน
สนทนานำ กันเนาะจะได้สรุปงาน
เนาะคือภาครัฐเพิ่นเฮ็ดเวียกดีหลายองค์การจัดตั้งเฮ็ดเวียกดีหลาย
จะได้ได้ที่ เนาะเพื่อ
เนาะพ่อแม่ประชาชนเพิ่นก็เป็นตาฮักเนาะมานั่งฟังมานั่งรับรู้
ความสนทนากันมันจังจะแก้
เอ่อทางบริษัทของเราก็เต็มที่ทั้งท่าน
เนาะอ่ะเชิญเนาะ
พลัสโกลาวปุ๋ยเก่าเกษตรนาโนเนาะ
อ่าสหายใส่เด้อ
อ่าทุกขั้นทุกตอน
เนาะอยู่ใส่เนาะ เกียมลงมาเด้อ เออแล้วก็สหายนุ่นเนาะอยู่กลุ่มกลาง เออ แล้วก็ให้นำเอาทีมงานเนาะเอาต้นมาก่อนซะ เนาะ เออเอาต้นมาเข้าร่วมกันอยู่จุดเดียวเนาะมันจังสบาย
เออ ว่า ย่า
เออ
ย่าว่า
อาเซิร์เซิร์เซิร์เนาะแต่ละครอบครัวเนาะ
เยาวชนนี่ใครแน่บ่ <laughs> เยาวชน
อ่าหัวหน้าครอบครัวบ่
จังได๋เยาวชน
เนาะ
มา นี่แหละ
จังซี่เด้อบ่
อาหาร
ดาวหนุ่มยิ่งหนุ่มเนาะตาสถานบุกภาค
โอ้จวดจาดเนาะ
คือนั่งหรือสิยืน
ส่วนนะท่านซะอบตอบต
บ่ บิวว่าสาวนมยังนมนี่ใครแน่บ่อืม
ลงมาเต่าร่วมกันอยู่วัดเนาะ เออเพราะว่ามันเดินทางมาฮอดแล้วเนาะตอนนี้
อ่าโอเคท่านเนาะ
อยู่
ตอนนี้คือบรรยากาศในการ
ก็ได้เนาะอ่าเพิ่นบ่
ให้ข้อมูลความรู้ท่านเรื่องปุ๋ยเก่าเกษตรนาโน
บ่ว่าเนาะ ไม่ใช่ว่า
อยู่ที่
เศรษฐกิจหรือว่าเงินคำเฮาในครอบครัว
เมืองชนบุรีท่านเนาะบ้านเมืองคง
ออกออกเงินกันซื้อได้
เต็มวัดท่านเนาะบรรยากาศเนาะ
เนาะ ก็รวมแล้วก็อยากให้ท่านว่า
อืม
มีการทดลองทดลองทดลองเบิ่งเนาะ เห็นได้มันสิ งามบ่หรือสิใส่ไปแล้วมันดีบ่หรือใดก็อยู่ขั้นบ้านแน่เนาะแต่มาเบิ่งแล้วอยากบ่อยากเฮาก็ได้ใส่ปุ๋ยตลอดนั่นแหละ เกี่ยวกับมาการเห็นหน้าเนาะ คันบ่ใส่นี่ครับเปรียบเหมือนว่า แกงบ่มีแป้งนัวเนาะมันบ่แซ่บนะมันบ่แซ่บเนาะ คือเพิ่นเว้าแหล้วเนาะ ในอย่างผ่านมาก็มีธาตุอาหารอย่างเพียงพอแล้วเนาะ เออพืชเฮาข้าวเฮากินไปแต่ละปีแต่ละมันก็เบิดไป เออมันเบิดไปแล้วมันก็บ่งามแล้วบัดนี้เนาะเป็นเผาเป็นมันคือกันเนาะเออบ้านนั้น บางทานหรือว่าแม่เฒ่าแม่นายเพิ่นก็เว้าเนาะเป็นมันเป็นหยังบ่ มันมีการหัวเน่า หรือว่าปลูกมาหลายปีเนาะ สมรรถภาพมันก็ตกได้เนาะมันตกไปเรื่อยๆได้ เมื่อมันถูกว่ามันตกแล้วเขาก็ปรับปรุงเลยปรับปรุงเห็นอะไร เอาอาหารให้มันป้อนมันเนาะ อาหารของมันก็มีแต่